สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์นะคะ มาดูกันว่าวันนี้ชาว SUMTECH ทำอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะจะเข้างาน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น โดยวิธีการมาบริษัทของเราก็ง่ายนิดเดียว เนื่องจากอยู่ติดถนนวิภาวดีรังสิต หรือถ้าหากเข้ามาจากทางฝั่งสะพานควายก็ลัดเข้ามาตามซอยอินธรรมระ จนถึงอินธรรมระซอย สิบสี่ ก็เข้ามาตามทางที่เรียกว่าซอยเลนโก้ได้เลยค่ะ ทุกวันจันทร์ของเรานะคะ ก็จะมีการประชุมกันเพื่ออัปเดตงานในแต่ละสัปดาห์ แลกเปลี่ยนข้อมูลกับปัญหาที่เจอเพื่อช่วยกันแก้ปัญหา โดยวันนี้นะคะเราก็เริ่มประชุมกันตั้งแต่ สิบ โมงนะคะ จนถึง สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีนะคะ นี่นะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศการประชุมงานของเรานะคะ ภายในบริษัทเลย นี่นะคะ ก็จะมีหน้าเคร่งเครียดกันบ้าง หรือว่ามียิ้มแย้มกันบ้างนะคะ ระหว่างการประชุมค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการทำงานที่เครียดเกินไปนะคะ นี่นะคะ หลังจากประชุมกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็จะทำการแยกย้ายกันนะคะ ไปทำงานกันแต่ละหน้าที่ นี่ก็จะเป็นโปรแกรมเมอร์ของบริษัทเรานะคะ ชื่อว่าพี่แอมนะคะ โดยตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนการ research ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ไทยนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในตำแหน่ง อาร์ แอนด์ ดี Engineer ค่ะ หันไปมองนาฬิกาก็บ่ายโมงแล้วนะคะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะ จะพักเที่ยงไม่ตรงกันเลยค่ะ จะมีเที่ยงบ้างบ่ายบ้าง หรือว่าบ่ายสองก็มีนะคะ เนื่องจากว่าเร่งมือกันทำงานให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศการออกไปพักเที่ยงของเราค่ะ เสร็จแล้วก็กลับมาทำงานกันนะคะ อันนี้เป็นช่างฝ่ายเทคนิคของเรานะคะกำลังบัดกรีบอร์ดอยู่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่เจค่ะ ส่วนคนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพี่อาร์ตกำลังบัดกรีบอร์ดอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นช่างอีกหนึ่งคนของเราค่ะ นี่ก็จะเป็นแอดมินของเรานะคะกำลังทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นการเช็คสินค้านะคะ เมื่อของเข้ามาแล้วเราก็จะต้องทำการเช็คสินค้าก่อนเพื่อทำการเข้าสต็อกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ ไอ เอ็น นะคะ สินค้าของเราค่ะ เป็นตัวแปลงอ่านค่า sensor สี่สิบ มิลลิแอมป์ค่ะ ต่อมาก็เป็นพี่อาร์ของเรานะคะ ทำหน้าที่เป็น Manager and Technical นะคะ คอยจัดการงานให้กับคนในองค์กรค่ะ อันนี้ก็จะมีพักกันระหว่างทำงานบ้างนะคะ หลังจากพักเบรกกันแล้ว ซี อี โอ ของเราก็รีบกลับมาทำงานให้กับลูกค้าเลยค่ะ
ครับนี่ก็เตรียม ทดสอบตัวชุด control ครับที่ลูกค้าสั่งทำมาแล้วก็ คิว ซี ครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของแจ้งเตือนเข้าแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับว่าตัวไหน on off ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับแล้วก็มันตั้งเวลาเขาดาวได้จริงไหมไหมแล้วก็สามารถกดปุ่มสวิตช์กดหยุดเวลามันจะกลับไปที่ reset ค่านะครับผมก็เตรียมส่งลูกค้าวันนี้เรียบร้อยครับผมวันนี้
และนี่ก็เป็นหนึ่งวันของ SUMTECH นะคะ